นี่นะครับเมลอน ผมจะเดินให้ดูเป็นต้นๆไปเลยนะครับ นี่นะครับสวนเมลอน ที่กำลังจะใช้ โสมแดงของเรานะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ใช้นะครับ เรามาติดตามผลงาน กันภายหลังนะครับแต่ตอนนี้จะ ถ่ายทำเป็นข้อมูลเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า หลังจากที่เขาใช้โสมแดงของเราแล้ว เราก็จะมาถ่ายทำเก็บข้อมูลไปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับบริษัทพอลิน่าเนสเวิร์ก ที่มีผลิตภัณฑ์โสมแดง อาหารชูกำลังสำหรับพืช มาให้เกษตรกร ได้ใช้ เพื่อเป็นลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตนะครับสวัสดีครับ
ยาท้องตลาดนี่ต้นมันมีปัญหา
ต้องมีประหารใบมันเหลือน แล้วก็รากมันเน่ามันเสียต้นมันไม่ได้
ครับ
ใบมันเหลือง
กินเลยนะครับผม
อ๋อ
รากเน่า
รากเน่าครับผมไม่
ครับ
มันเสีย
ครับผม
ได้กินเสียหายครับผม
หาย
อ๋อถ้าถ้าใช้อ่าโทษนะครับ
ถ้าใช้โสมแดงแล้วดี
ไอเราใช้โสมแดงเนี่ยคือแต่ก่อนนั้นเนี่ยใช้อ่าผลิตภัณฑ์คือยาท้องตลาด
ครับผมครับ
ใบเหลืองรากเน่า
ครับผมครับ
มันจะเป็นเยอะไหม
ออกเป็นเยอะนะครับผม
ตั้งแต่มาใช้โสมแดงนี่ของเรามีอาการอย่างนั้นนะครับ
ไม่มีครับดีมากครับผม
โอ้โหครับพี่น้องเกษตรกรครับ อันนี้คือคุณซอยืนยันเลยครับว่า ใช้อ่าตัวยาท้องตลาดเมลอนรากจะเน่า แล้วใบมันจะเหลืองแล้วผิวนี่มันจะไม่สวยอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ครับคือก็ไม่ไม่สวยครับคือไม่สวย
ผิวไม่สวยครับ ครับ ผิวไม่สวยแต่ตั้งแต่มาใช้ตัวนี้
ครับผม
ตั้งแต่มาใช้ตัว
โสมแดง
นี่ครับ โสมแดงเพชรบวกอะมิโนแล้วซอจะใส่ตัว
ตอนเด่นฟิก
ที เค โอ
ที่คืออันนี้ป้องกันเชื้อโรคนะครับผม
ครับป้องกันในพวกเพลี้ยไฟไรแดง
ป้องกันเชื้อไฟเชื้อโรคอยากมันมันแรง
ครับ ครับอันนี้ครับ
มัน ป้องกันได้หมดครับอันนี้ครับ
<laughs> เป็นไงครับยืนยันจากซอครับซอครับผมอันนี้ซอ
นี่ครับผม มันมันมันจะดูไกลๆนะครับดูใกล้ๆนะครับผมครับผมครับผม
ใช่อ่ะดูใกล้ๆเลยครับดูใกล้ๆครับแน่ซอบอกดูใกล้ๆครับ
จะได้แจ๋วนะครับผมจะได้ เห็นชัดๆนะครับผม
ชัดเจนนะครับ
โอเคนะ
อันนี้ใช้แล้วมันประทับใจแล้วผมอยากจะให้ซอ
โอเค
อยากจะให้ซอฝากความมั่นใจกับเกษตรกร
ครับผมครับ
ว่าใช้ตัวนี้มันประหยัดต้นทุนยังไงดียังไงแล้วประทับใจยังไงเชิญครับรอให้ความมั่นใจหน่อยครับ
อ๋อผมก็เลยมันใช้ลองดูมันปล่อย มันใจของเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ลองดูครับดูครับใบก็งาน
เออ ดูใช่
ใบเขียวครับลุงก็ติดใจเลยนะครับผม
ครับผม โอ้โหครับ
ลุงติดใจมันก็ลูกก็มันเสมอนะครับผม
ครับผม
เลมอนใหญ่มอนไม่มีนะครับลูกเสมอนะครับผม
ครับเมลอนลูกเสมอเป๊ะ
ลูกเสมอ
ลูกเสมอครับ
ครับครับลูกเสมอเป๊ะผิวสวย
ครับผม
ใบเขียวเงารากไม่มีเน่า
ลาไม่มีน่องต้นก็สูงนะครับผม
ต้นสูงรากไม่มีเน่า